แม่
ซ้อมวิชาเพลงทวน
ต้องซ้อมให้เต็มที่ ซ้อมให้เต็มที่ ดังที่หลวงตาบอกเราไว้
ได้ครับ
ทำให้เต็มที่
สอนยิกๆเมื่อกี้ยังไม่หายเหนื่อย
ขณะนี้ น้องโดนัทและน้องสโนนะครับนำซีดีมาจำหน่ายนะครับ
วันนี้เราต้องเต็มที่
แผ่นละหนึ่งร้อยบาทครับ มีเพลงของ นีโน่และเน็กกี้อยู่ในนั้นครับ
ดีมาก ชมการไล่ลำ ด้านหน้าเวที จากพระเอกสองเทพบุตรสุดที่รักน้องเนกกี้และน้องนีโน่เอนกลาภครับ การควบคุมดูแลโดยพระเอกชัยและคุณแม่ปนัดดาอยู่ยั่งยืน และคุณพ่อแดงสดธนูเพชรครับ ทีมงานของพวกเรา แสดงกันทุกค่ำทุกคืนครับ ใครที่จะตามไปดูเรายังมีงานอีกมากมายอีกหลายคืนนะครับไปติดต่อหลังเวที สอบถามกันได้ว่าวันที่ เดือนมีนาเราเล่นที่ไหนกันบ้างนะฮะ
ใช่ครับ
ชมกันไล่ลำบางท่านเฮ้ยลิเกลำทุกคืนไม่เมื่อยบ้างหรือไง
ทำไมฮะ
เขาไม่เมื่อยเลยครับ
ทำไมครับ
เพราะเขาเป็นคนชอบลำ
อะไรเพื่อน ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าสุดที่รักทำการแสดงที่ไหนบ้าง
เราก็
เข้าไปที่เฟซ สุดที่รักได้เลยครับ
ครับผมหรือติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 The World Wide
เออ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม
ขอบคุณครับหลายๆท่านก็มาดูกันทั้งสี่คืน ไม่เคยเบื่อหน่ายพวกเรา ถึงแม้ว่าท่านจะเคยดูเราเล่น เรื่องซ้ำแล้วซ้ำอีก เราจะเปลี่ยนเนื้อหาแสดงกันไปทุกคืนครับ โอ้โห
โอ้โห
มีการโยน วันนี้เราจะเสนอท้องเรื่องครับบูล้างผลาญเจอมันยิงเจอมันแทง
ใช่ที่ไหนล่ะ
บูครับวันนี้
วิวาอลเวง
แทงเป็นแทงครับฟันเป็นฟันวันนี้ เราฟันกันเต็มที่ครับคณะเราฟันกันอย่างเดียวครับเลิกงานเราก็ฟันครับเราเป็นคนชอบฟัน
ยังเก่งเหมือนเดิมนะเพื่อนยังเก่งเหมือนเดิมเลย
สุดยอดเลยวันนี้ อ๋อเป็นไงบ้างเชียร์ใคร
อะไรครับ
เชียร์ใครกัน
ได้เลย
ได้เลย
จะเอาบ้างไหม
ได้เลยครับราชบุตรบางราย
คนละเรื่อง
เดี๋ยวก็ใช้ทุกคนสู้เองเดี๋ยวกูสู้เองไพวัน
เดี๋ยวกูสู้เองสุริยา
มึงอะกูบอกให้เลย อันนี้ที่มึงทำเนี่ยมันแค่เพลงสองเพลงสาม
อ่าฮะ
เดี๋ยวดูเพลงนี้
เพลงอะไร
คิดถึงบ้านเกิด เป็นที่อะไรเมื่อกี้เป็นอะไร
กูช็อตให้พี่ไง
อ๋อ
อย่าด่าสิอย่าด่าสิอย่าด่าสิด่า
เป็นตัวเฮียอะไร แหมมึงมาสุภาพสามคืนมึงเอาเปียกูอีก มามา อ้าวไอไอเวน
ยังไม่ทันจะเริ่มเลย
แค่ควงมึงก็แพ้กูเลยเหรอเนี่ย ราช เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ฮะ
เรียกกู
ไม่ต้องเรียกแล้ว รุ่นมึงนี่ครูไม่น่าจะมีให้นับถือนะ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม
อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอ